บรรยากาศภายในวัดวาอารามประจำชุมชน คลึกครื้นด้วยความสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ที่มาทำนุบำรุงศาสนสถาน ในโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 6 ซึ่งภาพแห่งคุณงามความดีที่เกิดขึ้นตลอดเดือนมีนาคม ด้วยการสืบสานภารกิจของพุทธบุตรธรรมยาตราที่มาทำหน้าที่เนื้อนาบุญ ประพฤติตนเป็นต้นแบบที่ดีงาม พร้อมทั้งใช้โอกาสนี้เชื่อมโยงบ้านวัดโรงเรียนให้เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความสมานฉันท์เพื่อความร่วมมือกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ได้มาเก็บกวาดเช็ดถูวัดสรรเพชญแห่งนี้ทำไปขัดถูไปก็นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายตลอดค่ะ แล้วก็มีความปลื้มปิติใจค่ะที่เราได้มารับบุญณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ยายมาทำความสะอาดเนี่ยปลื้มใจมากลูกแล้วก็ดีใจที่ว่ามีสิ่งดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ใจเราใสสะอาดค่ะ อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกๆวัดในประเทศไทยเราเลยค่ะ แล้วถ้าสิ่งอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องร่วมใจกันนะคะ จากทั้งวัดทั้งโรงเรียนแล้วก็ครูบาอาจารย์ค่ะ ทั้ง3อย่างต้องร่วมกันค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็เป็นการนำพาเยาวชนเข้าวัด จะเป็นการขัดเกลาเด็กๆ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ได้เรียนรู้หลักความเป็นจริงของชีวิต อยากจะให้โครงการนี้เข้ามาสู่ในชุมชนในโรงเรียนของเรา ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ทุกๆฝ่ายค่ะ
มีญาติโยมมาอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจที่วัดก็จะได้บูรณะวัดให้ดีขึ้นอีกเพราะว่ามาทุกเที่ยวเขาก็ทำความสะอาดวัดเขาตั้งใจมากวัดมันสะอาดเลี่ยมประชาชนเขาก็แลเห็นว่าวัดนี้เลี่ยมดีสะอาด
การสืบสานภารกิจธรรมยาตราถือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยปลูกฝังจิตสำนึกรักพระพุทธศาสนาให้งอกงาม แต่การจะพัฒนาให้ยั่งยืนได้นั้น บ้าน วัด โรงเรียน ต้องร่วมมือกันสนับสนุน สานต่อกิจกรรมทำนุบำรุงศาสนสถานให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลดีต่อทั้งเยาวชน ชุมชน และพระพุทธศาสนาของเราชาวพุทธทุกคน
เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะทำให้วัดได้สะอาดเขาเรียกว่าเป็นความร่วมมือบวรเรียกว่าบ้านวัดโรงเรียนนะคะ ก็ขอเชิญชวนคณะศรัทธาทั้งหลายนะคะที่อยู่รอบๆวัดกกแห่งนี้ได้มาร่วม การทอดผ้าป่าและก็ทำความสะอาดวัดต่อเนื่องกันเป็นประจำทุกปีในช่วงเวลานี้นะคะ
รู้สึก ภูมิใจดีใจแล้วก็รู้สึกอิ่มบุญค่ะที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ ถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะคะ หนูก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมนี้อีก ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือทุกๆคนที่สนใจกิจกรรมอย่างนี้นะคะ มาร่วมกันค่ะ มาร่วมกันทำบุญอย่างนี้อีกนะคะ
วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของวัดกก อาตมามีความปลื้มใจเป็นอันมากที่เห็นพระธรรมทายาทเหลืองอร่ามไปทั้งวัด และญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาได้มา ทำความสะอาดวัด
ความตั้งใจดีของทุกฝ่าย ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่ชาวพุทธ ปลูกจิตสำนึกรักพระพุทธศาสนาให้งอกงาม อันจะส่งผลให้วัดวาอารามกลับมาเป็นศูนย์รวมใจที่แท้จริง และเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของชาวพุทธสืบต่อไป การปลูกฝังจิตสำนึกรักพระพุทธศาสนาให้งอกงาม ต้องเริ่มตั้งแต่การสร้างต้นแบบให้แก่เยาวชน และสร้างกระแสแห่งการทำความดีให้ขยายไปสู่ชุมชนต่างๆเพื่อสร้างสังคมให้น่าอยู่ให้ลูกหลานเติบโตขึ้นท่ามกลางคนดีมีศีลธรรมการสืบสานภารกิจธรรมยาตราไปยังชุมชนจึงมุ่งเน้นให้ชาวพุทธทุกฝ่ายเข้ามาทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน โดยได้จัดให้มีพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ใกล้ชิดวัดใกล้ชิดพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น จะได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของชาวพุทธในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและวัดวาอารามประจำชุมชน ซึ่งครั้งนี้ได้จัดกิจกรรมภายในวัดสรรเพชญจังหวัดนครปฐม เปิดโอกาสให้ชาวพุทธชุมชนวัดสรรเพชญได้เข้ามามีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ชุมชนและสังคมไทย
ดิฉันรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมธรรมยาตราในปีนี้นะคะแล้วก็ได้พาเด็กๆกับคณะคุณครูของโรงเรียนมาทำความดีมาร่วมรับบุญด้วยนะคะการที่เด็กได้มาร่วมกิจกรรมนะคะก็จะทำให้เด็กเนี่ยใกล้ชิดพุทธศาสนาด้วยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทางวัดพระธรรมกายนะคะที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทางวัดทุกๆปีนะคะเป็นการให้เด็กได้ทำความดีแล้วก็ให้คณะครูกับเด็กๆได้มาร่วมรับบุญกันด้วยนะคะ
เส้นทางนี้เป็นทางที่สำคัญนะคะ คือเป็นเส้นทางของพระผู้ปราบมาร นั่นคือหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนี ท่านเป็นบุคคลสำคัญในพระพุทธศาสนา เป็นมหาปูชนียาจารย์ต้นบุญต้นแบบของพวกเราในการสร้างบุญบารมี ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ว่าให้เรามากอบโกยบุญอันนี้ร่วมไปกับท่าน เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อสร้างบุญบารมีตามติดท่านต่อไป
การสืบสานประเพณีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงศาสนสถานภายในวัดกก กรุงเทพมหานคร ได้มีเยาวชนให้ความสนใจมาร่วมประกอบพิธี จากการที่ครูอาจารย์พานักเรียนมาเรียนรู้พิธีกรรมทางศาสนา เพื่อให้เห็นเป็นแบบอย่างการทำความดีที่มีคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นเนื้อนาบุญ และมีผู้ใหญ่ในชุมชนมาปฏิบัติเป็นต้นแบบ ทุกขั้นตอนของพิธีกรรมจะทำให้เกิดความคุ้นชิน เมื่อเยาวชนเหล่านี้เติบโตขึ้นย่อมเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ จึงเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายที่ต้องให้การสนับสนุนเพื่อสืบสานวิถีปฏิบัติของชาวพุทธให้อยู่ในใจของลูกหลานและคงอยู่คู่ชุมชนสืบต่อไป
ปลื้มใจนะครับที่มีประชาชนและว่าไม่ว่าจะเป็นสาธุชนเยาวชนที่มาร่วมพัฒนาวัดนะครับตลอดจนสาธุชนต่างๆที่อยู่บริเวณใกล้ๆวัดและก็บริเวณใกล้ๆกับชุมชนเหล่านี้นะครับได้มาร่วมนะครับได้มาร่วมถวายผ้าป่ากับคิดว่าโอกาสต่อๆไปทางโรงเรียนแล้วก็สาธุชนคงจะมีโอกาสได้มาพบปะกันและร่วมทำบุญในกิจกรรมครั้งนี้อีก
ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารคณะครูและก็นักเรียน ร่วมกันสวดมนต์จนได้รับโล่ในวันนี้นะคะซึ่งก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจและก็เป็นการสืบทอด คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วยได้ใกล้ชิดนะคะ
ธรรมจักรมันเป็นบทสวดที่สำคัญบทหนึ่งในพระพุทธศาสนา มีนักเรียนโรงเรียน 3-4 โรงเรียนที่มารับโล่วันนี้อาตมามีความปลื้มใจเป็นอันมาก ขอญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมบุญในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆทั่วหน้าเทิน
ความร่วมมือของชาวพุทธทุกฝ่ายทุกภาคส่วน ส่งเสริมให้เกิดการสืบสานภารกิจธรรมยาตรา ขยายไปยังชุมชนต่างๆท่ามกลางความปลื้มปิติของพุทธบริษัทสี่ในชุมชน ดังเช่นที่เกิดขึ้นในชุมชนวัดบางปลา จังหวัดสมุทรสาคร ในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน ณ วัดบางปลา
พระธรรมยาตรานี้จะทำให้บ้านวัดโรงเรียนมีความแน่นแฟ้น จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง จะทำให้สาธุชนทั่วๆไปเข้าใจวัดได้มากยิ่งขึ้น ทุกคนจะรักวัดจะปฏิบัติธรรม
มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะ ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยให้โอกาสพวกเราทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมในบุญเกิดความรักความสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่ทาง วัดธรรมกายก็ทอดผ้าป่าให้กับ วัดบางปลาสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ได้สร้างโรงพยาบาลก็ร่วมกับชุมชนวัดบางปลาผมก็ในฐานะ ผู้นำท้องถิ่นก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะผมอยากให้มีงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เกี่ยวกับพุทธศาสนาของเราได้สืบไปครับ
ในยุคสมัยยุคนี้การที่จะปฏิบัติทางพุทธศาสนานั้นหายาก วัดธรรมกายนั้นเป็นตัวอย่าง ที่จะให้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนั้นได้เข้าใจในการปฏิบัติในการรู้ที่ญาติโยมทั้งหลายได้มากันพร้อมเพรียงกันมากๆเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางที่เราสืบพุทธศาสนาให้มั่นคงต่อไปในอนาคตข้างหน้านู้น
คุณงามความดีที่เกิดขึ้นจากการสืบสานภารกิจธรรมยาตราในปีที่ 6 ทำให้ทุกฝ่ายได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของชาวพุทธ เพื่อร่วมมือกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรือง ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น โดยนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อให้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาแผ่ขยายออกไปได้กว้างไกล ให้พี่น้องชาวไทยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง